คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 น.ถึง 18 น.ทางคลื่น FM 95.75 MHz
ร่วมผลิตรายการโดย สวท.เพชรบุรี และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี
ฝากเตือนสักนิดถึงมวลมิตรและเยาวชน ลูกหลานไทยทุกคนจงอย่าทำตนเป็นคนสิ้นคิด เมื่อมีปัญหาอย่าแก้ปัญหาด้วยยาเสพติด ด้วยรักและห่วงชีวิตเพราะยาเสพติดเป็นพิษไม่ดี ฝากเตือนสักครั้งถึงท่านผู้ฟังเพลงนี้กัญชายาบ้ายาอีรวมแล้วไม่มีประโยชน์ทั้งนั้น หากไปหลงเพลินทางเดินของเราจะสั้น ด้วยรักและห่วงลูกหลานจึงวอนผ่านด้วยการร้องเพลงขึ้นชื่อว่ายานั้นคู่มากับโรคลูกหลานของเราเศร้าโศกก็เพราะติดโรคยามา เสพไปทำไม เสพไปก็ไร้คุณค่า จงลดละเลิกเถิดหนาขันติพระพารักษาโรคภัย
17:15 น. นะครับขอต้อนรับท่านฟังเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 21 สิงหาคมพุทธศักราช 2555 ตรงกับ
ฝากเพลงวิงวอน ขอพรไหว้พระทุกวัน ชีวิต
วัน ขึ้น4ค่ำเดือน9ปีมะโรงนะครับก็ จันทร์ถึงศุกร์นะครับรายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับก็มีเรื่อง นะต่างๆมาเล่าให้ท่านฟังนะครับคนคุยเฟื่องบางวันก็มาคุยกันเฟื่องฟูเหลือเกินมากัน3คน4คนคุยกันแหลกลาน นะฮะบางครั้งก็คุยฟอดอยู่คนเดียวไม่เฟื่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผู้ร่วมรายการทุกคนมีภาระ หน้าที่การงานที่จะต้องทำนะครับตอนเย็นๆนะครับ เลิกงานแล้วนะฮะเราก็ออกมาจากที่ทำงานแล้วก็มาจัดรายการนะฮะ มีเรื่องอะไรที่จะเล่าให้ฟังเราก็เล่าให้ฟังมีอะไรที่ท่านผู้ฟังจะคุยก็โทรเข้ามานะครับ เบอร์โทรศัพท์ นะฮะ419434นะฮะ032นะฮะสวทเพชรบุรี นะคุยกันได้นะครับมีเรื่อง นะอยากจะถามก็ถามได้ทุกเรื่องนะครับแต่ตอบอาจจะไม่ได้ทุกเรื่องตอบได้บางเรื่องนะฮะเพราะบางเรื่อง นะก็ถามมาแล้วนะฮะบางทีเราก็ไม่จะทราบอะไรได้กันทุกเรื่องแต่ว่าแต่ละเรื่องที่เราคุยให้ฟังเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะคุยกันและน่าจะเป็นประโยชน์ นะครับผมมีเรื่องจะคุยนะครับถ้าคุยคนเดียวนะเรื่องของสิ่งแวดล้อมในบ้านเราเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าคุยมากที่สุดเพราะว่าบ้านเราเป็น จังหวัดที่อยู่นะถามว่าอยู่ทางภาคเหนือก็อาจจะใช่ฮะเหนือประจวบ อยู่ทางภาคใต้ก็ใต้ราชบุรีแต่เราจริงๆเราอยู่ในพื้นที่ที่ นะในภาคภูมิศาสตร์เขาเรียกภาคตะวันตกนะครับก็คือ นะเราจะติดกับ ทิวเขาตะนาวศรีซึ่งมีภูมิประเทศนะตะวันตกเนี่ยเป็นเรนภูเขานะฮะด้านตะวันออกก็เป็นทะเลนะครับจริงๆ นะถ้าพูดทางด้านฮวงจุ้ยแล้วเขาบอกฮวงจุ้ยจังหวัดก็ดีแล้วฮะด้านหน้าติดภูเขาทีนี้เขาหาฮวงจุ้ยนี่เขาจะบอก ด้านหน้าติดภูเขาด้านหลังติดทะเลนะฮะ นะถ้าหาที่อยู่บ้านก็จะบอกว่าหน้าติดถนนหลังติดน้ำนะฮะแต่ว่าตรงกลางอย่าติดจำนอง นะเพราะติดจำนองแล้วโอ้ผ่อนกัน แย่เลยฮะดอกเบี้ยธนาคารสูง ก็เอาที่อยู่ที่เหมาะสมนะครับสำหรับอยู่ ทีนี้ สิ่งที่จะคุยกันวันนี้เนี่ยผมจะคุยถึงเรื่องของความหลากหลายชีวภาพ นะหลายคนบอกว่า ความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยมันคืออะไรนะฝรั่งเขาเรียก bio นะ diversity นะก็คือ ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตที่มันมีอยู่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่มันมี ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับแล้วก็ ในที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ดีเนี่ยนะมันทำให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพจริงๆประเทศไทยเนี่ยมีความหลากหลายทางชีวภาพอยู่แล้วเพราะเราอยู่ในเขตร้อนชื้นนะเมื่อกี้นี้ฝนก็ตกมา พอสมควรนะครับ นะในจังหวัดเพชรบุรีนี่ก็ค่อนข้างจะตกหนักจริงๆผมเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพนะมันตกตั้งแต่แถวแถวปากท่อ นะ ปากท่อนะวังมะนาวมาเลยนะครับไล่มาแล้วก็ตกมาจนกระทั่งถึงเพชรบุรี จริงๆถ้าเราดูนะครับแล้วเราดูสภาพภูมิศาสตร์จริงๆเนี่ยตั้งแต่บริเวณปากท่อเนี่ยจะมีฝนตกค่อนข้างจะเยอะไล่เข้ามานะฮะแล้วก็มาตกแถวแถว แม่กลองอัมพวานะฮะ เพชรบุรีก็แถวเขาย้อยนี่จะตกค่อนข้างจะเยอะ ทางด้านนี้น่าจะว่ามันน่าจะเป็นช่องลมหรือเป็นทิศทางลมที่ดีนะฮะที่มันนำฝนมาตกถ้ามาทางบ้านลาดมาทางท่ายางนี่จะตกน้อยกว่าบ้านแหลมนี่ ในจังหวัดเพชรบุรีนี่ถือว่าฝนตกน้อยที่สุดนะฮะถ้าท่ายางตกสัก 1,200 เนี่ยบ้านแหลมจะอยู่ที่ประมาณ900มิลลิเมตรต่อปีเท่านั้นเองนะครับถ้าแถวแก่งกระจานก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,300 1,400 โดยเฉลี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นปริมาณฝนที่มันตกมา อยู่เป็นประจำแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทิศทางของลมเนี่ยจะเป็นมรสุมตะวันตก เฉียงใต้นะฮะเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มันพัดมาทางตะวันตก เช้าเนี่ยจะโปร่งเลยนะครับฟ้านี่ใสเลยแดดเปรี้ยงเลยนะครับพอบ่ายปุ๊บก็จะตั้งเขาทะมึนมาทางทิศตะวันตกนะฮะเป็นเมฆครึ้มเลยเนี่ยอย่างนี้เรียกว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้มันจะตกไล่ทางพม่าเข้ามานะฮะแล้วก็ผ่านมาประเทศไทยถ้าแรงมรสุมมันมากมันก็จะตกเลยออกไปทางทะเลนะครับซึ่งมันมีปริมาณน้ำฝนมาก ในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่มากนักนะครับแต่ว่าอีก ประมาณเดือนหน้า นะประมาณในประมาณเดือนกันยาเนี่ยทิศทางของมรสุมจะเปลี่ยนร่องมรสุมจะเปลี่ยน นะฮะทิศทางมรสุมที่ฝนมาจากตะวันออกเฉียงเหนือ ถ้าคนโบราณเนี่ยนะอย่างคุณแม่ผมเนี่ยจะพูดเลยว่าอ้าวฝนตะวันออกมาแล้ว ถ้าฝนตะวันออกมาแล้วหมายความว่า นะ ก็จะเกิดฝนตก ติดต่อกันต่อเนื่องกันนะฮะแล้วฝนจะตกมากแล้วก็ได้น้ำเยอะแต่ว่า พอฝนตะวันออกหมดเนี่ยก็บอกได้เลยว่าหมดฝน นะคือฝนจะน้อยลงน้อยลงนะก็อยู่ บ้านเราก็อยู่ประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยฝนจะน้อยลงแล้วก็ตกน้อยพฤศจิกาธันวามกรากุมภานะครับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็จะพัดมานะแถว ชาวบ้านเรียกว่าวลง นะฮะภาษาก็คือว่าวลงลมก็มาจากตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็นำความเย็นเข้ามานะฮะเราก็จะเจอความเย็นแต่อากาศจะแห้งนะครับในช่วงความเย็นนี่จะแห้ง นะ ความหนาวของแต่ละถิ่นแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะถ้าไปอยู่ทางยุโรปเนี่ยอากาศจะเย็น แต่ไม่แห้งฮะเย็นชื้นเย็นแล้วมีฝนตกหรือเย็นแล้วมีหิมะแต่บ้านเราเย็นและแห้งมีแตลมแห้งๆมานะในช่วงนั้นนี่ นะ เราก็จะสังเกตว่าเนื้อตัวเรานี่อาจจะแตก นะฮะต้องคอยทาน้ำมันนะฮะใช้ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้น้ำมันนะเขาใช้โลชั่นเขาเรียกโลชั่นจริงๆก็น้ำมันนั่นแหละ น้ำมันพืชน้ำมัน อะไรก็ทาได้นะน้ำมันมะพร้าวก็ทาได้ นะครับแต่อย่าเอาน้ำมันหมูทาเลยนะฮะเพราะว่าอาจจะไม่สะดวก นะมันมีกลิ่นแปลกๆแต่ว่าจริงๆก็เป็นพวกโลชั่นที่เอามาทาเพื่อไม่ให้ผิวมันแตกมันแห้งเกินไป ทีนี้ ในบริเวณ ที่ลมมรสุมเข้ามาเนี่ยคือในบริเวณอ่าวไทยเนี่ยเราจะเห็นว่า มันจะมีลม นะอยู่2ชนิดนะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยบางทีก็เรียกว่าลมตะเภาหรือลมว่าวซึ่งพัดมาก็จะ โดยปกติมันจะพัด ผ่านเข้ามาแล้วก็มีตะกอนทรายเข้ามาแล้วก็มาสะสมตะกอนทรายในทะเล นะครับพวกตะกอนทรายนั้นก็มาจากพวกไอชิ้นส่วนกิ่งเล็กกิ่งน้อยของปะการังซึ่งมันมีอยู่ในทะเลนะมันหักแตกหักเข้ามาแล้วก็แตกเป็นชิ้นเล็กๆเข้ามาหลายแห่งเนี่ยเราจะเห็นว่าทรายเนี่ยขาวอีกส่วนหนึ่งที่เป็นทรายชายทะเลก็คือมันไหลมาจากภูเขานะฮะเป็นส่วนที่ปลักหักพังจากภูเขาจากแม่น้ำลำคลองมานะฮะแต่ว่าถ้ามันมีการกัดเซาะมากๆทรายมันไม่มาเนี่ยในส่วนที่มีน้ำไหลมาตรงๆแล้วมีตะกอนเนี่ยมันก็จะเป็นการสะสมของเลน นะที่เอาไปปลูกป่าชายเลนกัน ในส่วนที่เป็นปากอ่าวเนี่ยนะครับ มันจะมีน้ำอยู่ชนิดหนึ่งเขาเรียกน้ำกร่อย กร่อยนี่ก็คือความเค็ม อยู่ประมาณ5ในพันส่วนถึง25ในพันส่วนนะฮะกร่อยคือมีเกลืออยู่ขนาดนี้ ที่มีเกลือขนาดนี้เนี่ยเราก็จะพบว่า นะฮะมันจะเค็มไม่จริง นะฮะแล้วน้ำในอ่าวไทยหรือในประเทศไทยจริงๆเนี่ยเค็มไม่เกิน35ในพันส่วน เว้นแต่นะครับเราเอาน้ำเค็มในทะเลที่มันมีความเค็มประมาณ35ในพันส่วนเนี่ย มาทิ้งตากแห้งไว้นะฮะคือทิ้งแล้วก็ให้มันน้ำมันระเหยออกไปน้ำเนี่ยมันจะถูกระเหยกลายเป็นไอแต่เกลือจะไม่ระเหยนะครับมันถึงมันจะติดไปบ้างแต่ก็น้อย นะไม่ระเหยกลายเป็นไอนะฮะเกลือมันก็จะอยู่ที่พอน้ำมันมีความเข้มข้นสักประมาณ 200-300 ในพันส่วนเนี่ยมันก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงสภาพนะครับ นะถ้าภาษาคนเลี้ยงกุ้งเขาเรียกน้ำแก่ น้ำแก่ก็คือมีความเค็มประมาณ300กว่าๆในพันส่วนนะส่วนนี้ ก็จะมีการใช้ประโยชน์อยู่2อย่าง อย่างแรกก็คือ การเอาไปทำเกลือนะครับเป็นทำเกลือเรียกว่าเกลือสมุทร นะฮะหรือเกลือทะเลที่บ้านเรานะฮะกับอีกวิธีหนึ่งที่ใช้กันอยู่โดยทั่วไปนะครับก็คือเอาน้ำที่มีความเข้มข้นสูงๆเนี่ยสูบเข้าไปใส่รถแล้วก็บรรทุกนะเอาไปเป็นน้ำสำหรับเลี้ยงกุ้งในที่น้ำจืด นะเอาเรียกว่าน้ำแก่นะฮะซึ่งมันจะมีความเค็มสูงมีน้ำหนักมากนะแล้วก็บรรทุกนะจากบ้านแหลมจากแม่กลองนะฮะจากปรานบุรีเนี่ย เข้าไปเลี้ยงกุ้งในพื้นที่น้ำจืดซึ่ง นะในหลายที่เนี่ยก็ทำกันในเพชรบุรีก็มีการทำกันถ้าน้ำจืดเกินไปก็จะเอาน้ำนะภาษาชาวบ้านเรียกว่าน้ำแก่เข้าไปเลี้ยง ทีนี้ในบริเวณ ชายทะเลที่เรา รู้จักกันดีเนี่ยหลายคนอาจจะมองไม่เห็นนะฮะสภาพธรรมชาติจริงๆ ผมเคยได้มีการศึกษานะฮะจำได้ว่าได้เคยศึกษาสัตว์หน้าดินนะฮะสัตว์หน้าดินในทะเล จริงเรามองไปในดินในทะเลนะเราจะไม่เห็นอะไรนะเห็นดินดำๆแต่พอเราดำน้ำลงไปแล้วก็โกยดินขึ้นมาแล้วก็ไปแยกสัตว์ นะหน้าดินในทะเลเนี่ย ในพื้นที่1ตารางฟุตเนี่ยนะฮะเราจะพบว่า มันจะมีสภาพที่ เป็นสัตว์ต่างๆนะฮะที่อาศัยอยู่ในดินเนี่ยประมาณสัก 80-90 ชนิด ซึ่งเราอาจจะไม่เห็นด้วยตาบางชนิดนี่เล็กมากนะครับเล็กแล้วก็มองไม่เห็น บางชนิดก็พอมองเห็นนะฮะแต่ว่าจากการศึกษาที่ได้ไปทำเนี่ยผมไม่ได้ทำที่จังหวัดเพชรบุรีไปทำที่อ่าวบ้านดอนที่สุราษฎร์ธานีซึ่งมันเป็นอ่าวที่มันมีความอุดมสมบูรณ์อ่าวหนึ่งนะฮะของประเทศไทยนะฮะคืออ่าวที่อุดมสมบูรณ์ในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีอยู่3อ่าวใหญ่ๆนะฮะนะ ทางด้านอ่าวไทยเนี่ยจะมีอ่าวกอไก่นะฮะคืออ่าวบ้านเราเนี่ยแหละอ่าวที่เพชรบุรีแม่กลองสมุทรสาคร เลื่อยขึ้นไปนะฮะสมุทรปราการแล้วก็ไปถึงจันทบุรีระยองตราดอะไรแถบนี้นะฮะเรียกอ่าวกอไก่หนึ่งอ่าวที่มีความอุดมสมบูรณ์เพราะว่าอุดมสมบูรณ์ที่สุดด้วยนะครับอ่าวที่สองก็คืออ่าวบ้านดอนที่สุราษฎร์ธานี นะฮะก็คือ อ่าวบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ไหลออกไปนะครับก็จะมีอ่าวย่อยๆอีกหลายอ่าว นะครับมีดอนสักมีอะไรก็แล้วแต่ นะฮะแถบๆนั้นแล้วก็อ่าวที่3ที่มีความอุดมสมบูรณ์ติดอันดับโลกก็คืออ่าวพังงา นะที่จังหวัดพังงาก็จะอาจจะรวมพังงาภูเก็ตเข้าไปด้วยตรงนั้นก็อุดมสมบูรณ์เป็นอ่าวที่3นะถือว่าเป็นแหล่งทรัพยากรสำคัญนะทีนี้ พูดถึงอ่าวบ้านเราก่อนอ่าวตัวกอไก่ที่จังหวัดเพชรบุรีอยู่เนี่ย ผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าสำรวจกันจริงๆอาจจะมีคนทำการสำรวจข้อมูลนี้แต่ผมยังหาไม่เจอนะเพราะว่ามันมี สัตว์อะไรบ้างที่เป็นกลุ่มเด่นๆนะฮะกลุ่มไส้เดือนตัวกลมกลุ่มอะไรทั้งหลายที่เป็นกลุ่มสัตว์หน้าดินเนี่ยอยู่ ในอ่าว นะฮะในอ่าวรูปกอไก่คืออ่าวในจังหวัดเพชรบุรีแต่ว่าสิ่งที่เห็นนะและประเมินได้ด้วยตาเนี่ยเราพบว่านะครับ ที่ ในอ่าว ของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมันจะมี แหล่งเป็นแหล่งกำเนิดของหอยหลายชนิดหอยสองฝาหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นหอยแมลงภู่หอยแครงหอยคลาง หอยเสียบ นะครับถ้าเลยขึ้นไปทางแม่กลองนะฮะที่เป็นลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษนะฮะที่ ดอนหอยหลอดนะฮะคือเป็นพื้นที่ดิน อ่าวที่เป็นพื้นที่ดินนะแข็งๆนะก็จะมีหอยหลอดอยู่นะฮะมีหอยพิมพ์อยู่นะฮะแถวสมุทรสาครเนี่ยจะมีพวกหอยพิมพ์อยู่นะครับพวกนี้จะเป็น พื้นที่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะมีสัตว์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะอยู่เลย ซึ่งนะถามว่าที่อื่นเนี่ยมี ทรัพยากรอย่างนี้ไหมนะจริงๆอาจจะ มีนะฮะแต่ไม่อุดมสมบูรณ์เท่า นะไม่ว่าจะเป็นแถวชุมพรแถวอะไรก็ตามนะเราจะพบว่า มันก็มีอ่าวที่ยื่น นะเข้ามาในแผ่นดินลักษณะเดียวกับอ่าวในบ้านเรามีปากแม่น้ำเหมือนกันแต่ว่าที่นั่นเนี่ยการเกิดของกลุ่มหอยเนี่ยเขาจะไม่มากมายนะฮะเท่ากับที่เพชรบุรีบ้านเรานะฮะซึ่งเป็นแหล่งสำคัญอันนี้ก็ ต้องเป็นข้อมูลที่มันชี้วัดได้ว่ามันมีความอุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับนะฮะทีนี้ ความอุดมสมบูรณ์ของบริเวณอ่าวไทยนะฮะบริเวณแถบบ้านเราอ่าวไทยตอนบนเนี่ย เราจะสังเกตนะฮะว่ามันมีพืช นะฮะพืชที่ปกคลุมอยู่ นะครับบนพื้นดินอยู่ 2-3 ชนิด นะที่เป็นพันไม้เด่นๆนะฮะก็คือผักเบี้ยทะเล ซึ่งตัวผักเบี้ยทะเลจริงๆขณะนี้เนี่ย นะมันจะมีอยู่ทั่วไปนะฮะ เพชรบุรีเนี่ยโด่งดังมากนะฮะมันขึ้นเยอะเขาเลยเรียกแหลมผักเบี้ยนะฮะซึ่งจริงมันมีผักเบี้ยทะเลเนี่ยขึ้นอยู่ทั่วไป และอีกชนิดหนึ่งที่เดี๋ยวนี้ ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับในการเอามาเป็นอาหารก็คือชะคราม ผักชะคราม ซึ่งเป็นผักตระกูลเดียวกันคือขึ้นในพื้นที่น้ำเค็ม และตอนนี้เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่ทั่วไปฮะตามบริเวณคันนาเกลือนากุ้ง นะใครอยากกินผักชะครามก็ไม่ต้องไปซื้อไปหาให้ลำบากนะครับถ้ามีเวลาก็ไปเก็บได้เลย คนเขาไม่หวงหรอกนะฮะมันมีอยู่ทั่วไปตามพื้นที่ นะเขาก็เอามาทำเป็นอาหารได้เอามาแกงได้เอามาจิ้มน้ำพริกเอามาต้มจิ้มน้ำพริกได้ นะรสชาติก็เค็มๆ นะครับแล้วก็คุณสมบัติของผักชะครามโดยทั่วไปเนี่ย นะมันจะมีสารชนิดหนึ่งที่สามารถบำรุงรากผมได้นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องรากผมเนี่ยก็กินแต่ผักชะครามอย่างเดียวแต่สมัยก่อนเนี่ยคนเขาไม่กินกันนะฮะเขาให้หมูกิน นะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็เอามาทำอาหารเอามาแกงส้มก็ได้นะครับเอามาแกงส้มต้ม แล้วก็บีบเอาน้ำออกแล้วก็มาใส่ในแกงส้มก็เป็นอาหารที่เขานิยมรับประทานกันนะฮะนอกจากนี้ก็มี